بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับ กลับมาพบกับพี่น้องเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการพิเศษอีกแล้ว ผมได้รับเกียรติจากอาจารย์ยูซุฟ ศรีมาลาครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาทำรายการให้ความรู้พี่น้องนะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือ ถามตอบเราะมะฎอน เนื่องจากเราจะต้องเข้าสู่เดือนเราะมะฎอน จึงจำเป็นที่ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่เดือนเราะมะฎอน ครั้งนี้เนี่ยถามตอบเราะมะฎอนจะเป็นเชิงวิชาความรู้สักนิดหนึ่ง เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวว่าเราทำอะไรได้บ้างในเดือนเราะมะฎอน และทำอะไรไม่ได้บ้างในเดือนเราะมะฎอน
ครับ
ครับ หลักๆก็จะเป็นการถามแล้วก็ให้อาจารย์ตอบโยนคำถามไปครับ <coughs> มีคำถามครับอาจารย์ครั้งแรก คำถามที่หนึ่งก็คือ ด้วยกับอะไรครับที่เราจะยืนยันได้ว่าเนี่ยเข้าเดือนเราะมะฎอนแล้ว ครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะอดุ ครับเมื่อเราจะเข้าสู่เดือนอื่นๆนะครับเดือนอาหรับทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนยิ่งมีอิบาดะห์ที่สำคัญก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าจะเข้าเดือนนั้นนะครับโดยเฉพาะเดือนรอมฎอน ก็มี2สิ่งหรือ2ประการให้เราได้พิจารณาให้เราได้ดูหนึ่งก็คือเห็นฮิลาลของเดือนรอมฎอน หรือไม่ก็นับเดือนชะบานให้ครบ30วันอันนี้คือหลักนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการดูเดือนเดือนอื่นด้วยนะครับ ของอิสลามที่ว่ามี12เดือนเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วดูฮิลาลของเดือนรอมฎอนนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำบอกว่าอิซารออัยตุมูฮุฟะซูมูวะอิซารออัยตุมูฮุฟะอัฟติรูนบีบอกว่าเมื่อเห็นมันหมายถึงฮิลาลเนี่ยก็ให้ถือศีลอด และเมื่อเห็นฮิลาลเนี่ยนะครับก็ให้ละศีลอดก็คือ อีดนะครับก็หมดจากการถือศีลอดฉะนั้นโดยหลักแล้วก็คือเมื่อเห็นฮิลาลนะครับของเดือนรอมฎอนก็ถือว่าเป็นวันที่1ของเดือนรอมฎอนหรือถ้าหากว่าไม่มีการเห็น ครับหรืออาจจะเช่นอย่างเช่นมีเมฆมาหมดบังมีฝุ่นมีอะไรแล้วก็มองไม่เห็นไม่ปรากฏว่าเห็นฮิลาลหรือจันเสี้ยวเนี่ยก็นับเดือนชะบานเนี่ยให้ครบ30วันนะครับเมื่อ ครบ30วันเนี่ยวันต่อไปก็จะเป็นวันที่1ของเดือนรอมฎอนเลยนะครับซึ่งอันนี้คือหลักอยู่แล้วเดือนอื่นก็เหมือนกันนั้นเดือนอาหรับเนี่ยมี29กับ30วันเท่านั้นจะไม่มี28หรือ31นะครับอันนี้โดยหลักแล้วก็ใช้การดูฮิลาลเป็นหลักนะครับในการที่จะกำหนดในเดือนต่อไปว่า มี เห็นฮิลาลแล้วก็เข้าแต่ถ้าไม่เห็นอย่างที่บอกไปเนี่ยก็นับเดือนนั้นเนี่ยให้ครบ30 วัน
30
ครับ
แล้วสมมติถ้า มีคนหนึ่งที่เขาเห็นฮิลาล คนเดียวเลยครับในหมู่บ้านนั้นในเมืองนั้นในเขตนั้นในมณฑลนั้น
ครับ
นอกเหนือจากคนคนนั้นไม่มีใครเห็นอีกแล้วอาจารย์ ฮุกกลมยังไงครับแล้วก็ไม่มีใครบวชด้วยกับเขาเพราะว่าเขาเห็นคนเดียว
คือถ้าโดยหลักแล้วนะถ้าคนเห็นนะ โดยถ้าหากว่าเป็นประเทศมุสลิมเนี่ย ถ้าอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียอย่างเงี้ยประเทศมุสลิมที่มีการเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานหน่อย เป็นทางการหน่อยก็คือ มีจุดต่างๆที่จะมีการดูฮีลาล แล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่หรือองค์กรของรัฐเนี่ยเพื่อประกาศอันนี้ก็จะมีมาตรฐานมีความชัดเจนตรงนั้นก็คือมีเจ้าหน้าที่มีผู้รู้มีอุลามะคอยตรวจสอบมีอะไรต่างๆสมมติว่าเราแต่สมมุติว่าเอาละเราอาจจะเดินทางไป ก็ไปเห็นสมมุตินะเห็นฮีลาลแล้วอันนี้ก็ให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่หรือว่าของรัฐที่อะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการดูฮีลาลเนี่ยก็ให้แจ้งนะครับ แล้วก็สำหรับกอดีหรือฮาเกมหรือผู้ตัดสินหรือศาลเนี่ยถ้าเขาพิจารณาแล้วว่าเขารับนี่ก็คือรับก็แล้วแต่เขาถ้าเขารับนี่ก็คือก็ประกาศก็คนอื่นก็ถือศีลอดก็ปฏิบัติตามผู้นำปฏิบัติตามผู้รู้ที่เขาประกาศที่เขาบอกนะครับแต่ถ้าหากว่าเขาไม่รับนี่จะทำยังไง สมมติว่าถ้าเขาบอกเขาไม่รับอันนี้อุลามะก็มีคีลาฟอยู่ว่าเอาถ้าไม่รับทำไงกลุ่มหนึ่งบอกว่าให้เขาถือศีลอด เพราะว่าเห็นเพราะนบีบอกว่าถ้าเห็นศีลอดเนี่ยซูมูลิรุยะตีฮีให้ถือศีลอดเมื่อเห็นมันก็คือเห็นฮีลาลเขาบอกว่านี่เห็นไงเห็นก็ให้ถือศีลอดอีกกลุ่มหนึ่งใหญ่นักวิชาการบอกว่าไม่ให้ถือเพราะอะไรเพราะว่าการถือศีลอดเนี่ยจะไปชาร์จ ไปไม่เหมือนไปแตกต่างคนอื่นเนี่ยไม่ได้ก็ต้องตามที่บุคคลก็ถือศีลอดเขาก็บอกว่านั้นไม่ต้องถือ อีกกลุ่มหนึ่งก็มีรายละเอียดหน่อยบอกว่า อ่ะโอเคถือแหละแต่แบบซิดรอนแบบลับๆก็คือให้ถือศีลอดไปนะเพราะว่าเขาเห็นฮีลาลตามหะดีษแต่ให้ถือศีลอดแบบซิดรอนแบบลับๆนี่หมายก็คือว่าอะไรครับป้องกันฟิตนะ พอถือศีลอดไปรู้ว่าคนนี้ถือศีลอดเอ้าอันนี้คนอื่นก็ไม่เห็นถือศีลอดจะเกิดความวุ่นวายเกิดฟิตนะนั้นอุลามะกลุ่มนี้ก็จึงมองว่าอ่ะถือไปเถอะแต่ว่าถือแบบลับๆนะไม่ต้องให้คนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกอย่างที่บอกฉะนั้นถ้าเขาเห็นนะโดยหลักแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ กับของรัฐอะไรต่างๆที่ก็ดูแลได้เนี่ยก็บอกเขาว่ามีการเห็นเขาก็จะได้ตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับถ้าเขารับ ยืนยันชัดเจนเขาถามแล้วก็ตอบอะไรต่างๆตรงไหนยังไงเห็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายแล้วเขารับเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็ประกาศก็บอกแต่ถ้าไม่รับก็อย่างรายละเอียดอย่างที่บอกครับว่าต้องถือไม่ถือยังไงนะครับ
แล้วอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีการใช้กฎหมายอิสลามหรือว่าระบบแบบอิสลามมีการจัดตั้งองค์กรที่ดูฮิลาลมีกอดีมีอะไรนู่นนี่นั่นแล้วหลังจากการประกาศเห็นของคนคนหนึ่งเขาเอาไปแจ้งแล้วใช่ป่ะอาจารย์ แจ้งเสร็จแล้วปุ๊บ ทางองค์กรกอดี หรือว่าศาลเนี่ยเขาก็จะตรวจเช็คหรือว่าเขาจะพิจารณาอย่างเดียว
คือโดยหลักแล้วมีตามเมืองต่างๆตามจุดที่เขากำหนดว่าตรงไหนดู
เขาตรวจ
นะครับเป็นจุดที่มันไม่ใช่จุดหนึ่งของประเทศนึงเนี่ยทุกจุดเนี่ยจะดูได้ใช่ไหม
ใช่
โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยยิ่งน้อยมากเลยยิ่งมีภูบางทีมีสถานที่บดบังมีตรงมีตึกเนี่ยก็ลำบาก อันนั้นแต่เป็นทะเลทรายนี่ก็อาจจะเห็นได้ง่ายหน่อยก็มีตามจุดแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่ดูอยู่แล้ว นะครับก็โดยหลักแล้วนี่ก็เขาก็ต้องเป็นเอาคนที่มีซิกอ
อืม
ที่มีความน่าเชื่อถือแน่นอนก็ต้องเป็นผู้รู้เป็นอุลามะเป็นอะไรที่อยู่ตามจุดมีการเห็นจริงหรือเปล่า นะครับส่วนถ้าหากว่า อาจจะเป็นคนทั่วไปสมมุตินะอาจจะว่าบอกว่าเอ้ยไปเห็น อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับโดยผู้รู้จากทางการของเขาก็ต้องตรวจสอบ
ตรวจสอบดูเลยว่าจริงไหม
ว่าต้องถามเนี่ยต้องเช็คว่าเป็นไงเห็นตรงไหนจุดไหนยังไงบางทีบางจุดเนี่ยมันน่าจะมุสตะฮีลอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้เราที่จะไปเห็นเอาแล้วบางที สายตาเป็นไงตรวจสอบสายตาผ้ามัวหรือเปล่ามี บางทีอาจจะเป็นคนสายตาไม่ดีก็ได้ก็มีส่วนนะที่ไปเห็นอะไรมาไม่รู้เห็นแสงอะไรมาแล้วก็บอกเห็นฮิลาลอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ต้องตรวจสอบหลายอย่างเรื่องการมองเห็นนี่เขามองได้ชัดเจนหรือเปล่าเห็นตรงไหนลักษณะเป็นยังไง ใช่บอกเห็นฮิลาลแล้วลูกกลมเลย
อืม
นี่ <laughs> มันไม่ใช่ฮิลาลอันนี้เป็นกอมัดเป็นบาดาร์อันนี้15ค่ำแล้วบอกเห็นเนี่ยเห็นฮิลาลกลมเลยใช่ฮิลาลมันเป็นเสี้ยวมันเล็ก นะครับอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเป็นจริงสถานที่กับตัวคนมองอะไรด้วยครับ
ครับถ้าและอย่างบ้านเราอาจารย์ ที่ไม่มีศาลไม่อะไรแบบเป็นทางการ เนี่ยสมมติยกตัวอย่างให้เข้าใจกันง่ายๆเลยอาจารย์ไปเขายายเที่ยง อาจารย์เห็นฮิลานอาจารย์เห็นคนเดียวเลย อาจารย์จะทำไงครับโทรมาบอก บ้านเราไม่มีศาล
ก็อย่างบ้านก็อย่างบ้านเราก็เป็นคณะกรรมการกลางประจำจังหวัดก็พอได้ครับ
โทรมาบอกจุฬาอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีเจ้าแต่ละจังหวัดมันก็มีหน่วยงานรับ อย่างแต่ละจังหวัดแล้วก็แจ้งอะไรคณะกรรมการจังหวัดอะไรของเขาอะไรเขาก็จะประสานสำนักจุฬาอะไรต่างๆก็มีการตรวจสอบมีอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นขั้นตอน
อืมครับ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์ตอนนี้ เห็นฮิลาลเอาเป็นว่าเข้าเดือนรอมฎอนแล้ว หลังจากเข้าเดือนรอมฎอนอาจารย์ สำคัญเลยอะไรคือฮุกกลมของการถือศีลอดเดือนรอมฎอน
คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟัรดูเป็นรุกลหนึ่งจากรุกลอิสลามที่เราทราบกันนะครับหนึ่งนั้นก็คือวะซอมีรอมฎอนมีชะฮาดะห์ นะครับประกาศปฏิญาณตน เป็นพระเจ้าใดนอกจากอัลเลาะห์ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตนะดำรงการละหมาดถือศีลอดเดือนรอมฎอน นะครับจ่ายซะกาตและก็ทำฮัจญ์นั้นรุกลอิสลามคำว่ารุกลเนี่ยคือสิ่งที่ต้องมีขาดไม่ได้รุกลอีมานมี6ประการรุกลอิสลาม มี5ประการฉะนั้นเมื่อ นะครับเมื่อ หนึ่งอันเนี้ยการถือศีลอดเนี่ยวะซอมีรอมฎอนถือว่าเป็นรุกลก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทิ้งไม่ได้ใครปฏิเสธว่าอันเนี้ยการถือศีลอดในรอมฎอนเนี่ยไม่ใช่รุกลของอิสลามไม่มีความจำเป็นไม่ต้องปฏิบัติอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุรตัดตกศาสนา นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่เขา อาจจะไม่ปฏิเสธบอกว่ายอมรับว่าการถือศีลอดในรอมฎอนเนี่ยเป็นรุกลแต่ว่าอาจจะทิ้งไม่ยอมถือศีลอด
ไม่ปฏิบัติ
อันนี้ก็ถือว่า บาปใหญ่มากนะครับอุลามะบางท่านถือว่า มุรตัดเหมือนกันนะทิ้งอย่างเงี้ย
ทิ้งแค่ทิ้ง
นะครับถือว่าเป็นมุรตัดเป็นกาเฟรเลยแต่คำพูดที่มีน้ำหนักเนี่ยไม่ถึงเป็นกาเฟรตราบใดที่เขาอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธรุกลนะถ้าปฏิเสธรุกลในนักวิชาการบอกว่าที่บอกปฏิเสธก็คือไม่ยอมรับว่าการถือศีลอดในรอมฎอนนี่เป็นรุกลของอิสลามอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอะไรครับอันนี้ไม่ใช่มุสลิมมามุรตัดตกศาสนาแต่ถ้าหากว่ายอมรับอยู่แต่ว่าไม่ยอมบวชไม่อะไรด้วยความขี้เกียจเพิกเฉยละเลยต่างๆนะ ก็อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในข่ายของอันตรายมากแต่เป็นบาปใหญ่เป็นฟาซิกเป็นคนไม่ดี นะครับก็ไม่ถึงขั้นตกมุรตัดนะครับแต่ว่าเสี่ยงมากในการที่ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มของพวกฟุซากคนชั่วคนไม่ดีนะครับก็ต้องระวัง
ครับ
ครับ
ทีนี้ มาในส่วนของคนที่ ไม่ปฏิเสธว่า การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย เป็นฟัรดูแต่แค่ไม่ทำเฉยๆ ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว สำหรับคนที่ ไม่เคยละหมาดเลย พอเดือนรอมฎอนปุ๊บ เดือนรอมฎอนเข้ามาถึงแล้วเนี่ยโอเคละหมาดเป็นจริงเป็นจังเลยครับอาจารย์หลังจากละหมาดเป็นจริงเป็นจังเสร็จแล้วถือศีลอด ไม่ขาดเลย ได้29 30จนเต็มเดือนเลยครับพอหมดเราะมะฎอน อามานก็หมดไปด้วย ละหมาดแล้วก็การถือศีลอดไปกับเราะมะฎอนพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับอาจารย์ยังไงครับ
คือเราแยกประเด็นก่อนนะเรื่องการคนที่ ถือศีลอดแต่ว่าทิ้งการละหมาดคือลักษณะดังกล่าวที่บอกว่ารอมฎอน11เดือนเนี่ยไม่ละหมาดเลยไม่อะไรเลยเวลารอมฎอนมาถือศีลอดละหมาดดีอันนี้เนี่ยโอเคถ้าเรามองว่าเขาเตาบะห์กับเนื้อกับตัวอย่างจริงจังอะนะ เขาก็ต้องรักษาต่อไป <laughs> เขาต้องรักษาไม่ใช่ถ้ามาแค่นี้นี่แสดงว่าไม่อะเตาบะห์ตัวคือคนถ้าไม่เตาบะห์ตัวไม่คิดเตาบะห์ตัวเนี่ยยังมองไม่ออกนะว่าจะพอลาเข้ารอมฎอนมาเนี่ยจะถือศีลอดเป๊ะเลยครบ 29-30 วันหรือละหมาดครบเลย ยังมองไม่ออกถ้าคนเตาบะห์อาจยังพอมองออกแต่ถ้าบอกว่าจะเตาบะห์ด้วยความจริงใจแล้วเนี่ยมันก็ต้องอะไรครับก็ต้องต่อเนื่อง ถ้าคนที่บอกว่าเตาบะห์แล้วเนี่ยนะแล้วกลับไปทำอ่ะแสดงว่า เอาแหละแล้วก็ถ้าเตาบะห์ไปแล้วอ่ะนะ อาจจะกลับมาผิดอันนี้ก็ต้องเตาบะห์ใหม่แต่ถ้าหากว่าอย่างที่บอกเราเคยคุยกันว่า ถ้าบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะขอกลับมาทำอีก ไม่ได้มีใจแน่วแน่ที่จะทิ้งอันนี้เนี่ยการเตาบะห์เนี่ยก็ไม่ซอก
อืม โมฆะ
ไม่ถือว่าเป็นที่ตอบรับฉะนั้น พูดในบริบทของคนที่เขาละหมาดนะ ขอโทษทีคนที่ไม่ได้ละหมาดแต่ถือศีลอด ถ้าหากว่าไม่ละหมาดเลยอะนะไม่ละหมาดเลยอะนะบรรลุศาสนาภาวะมาแล้วเนี่ยไม่ละหมาดเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่มุสลิมนะมุรตัดแล้วไม่ละหมาดเลยนะแต่บรรลุศาสนาภาวะอันนี้เนี่ยไม่ใช่มุสลิม นะครับอับดุลลาห์บินชะกีกเนี่ยเป็นตาบีอีน ซึ่งคำพูดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ซอฮาบะห์ทั้งหมดเลยนะเห็นตรงกันว่าคนที่ทิ้งละหมาดเนี่ยเป็นกาเฟรแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ของซอฮาบะห์นี่เขาก็มองอย่างนี้ อับดุลลาห์บินชะกีกนี่ก็เป็นตาบีอีนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของซอฮาบะห์นี่เขาบอกว่าซอฮาบะห์นี่เขาเห็นตรงกัน ว่า ไม่มีสิ่งใดที่ทิ้งแล้วจะเป็นกูโฟรนอกจากการละหมาด แต่ว่าอันอื่นนะอาจจะทิ้งเนี่ยไม่ถึงขั้นกูโฟร นะครับเห็นตรงกันซอฮาบะห์นี่เขาเห็นตรงกันว่าไม่มีสิ่งใดที่ทิ้งแล้วจะกูโฟรนอกจากการละหมาดแปลว่าการละหมาดนั้นถ้าทิ้งแล้วเนี่ยอะไรกูโฟรอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นการถือศีลอดซะกาตเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นกูโฟรตกศาสนาเป็นกาเฟร แต่ว่าถ้าละหมาดเนี่ยเขามองว่าเป็นกูโฟรและตกศาสนา ฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ละหมาดเลยนะ ไม่ละหมาดเลยเป็นอะไรเป็นกาเฟร คนกาเฟรนี่ถือศีลอดซอปะ ไม่ซอ ฉะนั้นถ้าหากว่า ไม่ละหมาดเลยแล้วถือศีลอดก็ไม่ถูกตอบรับคือหนึ่งก็มีบาปเรื่องการทิ้งละหมาดอยู่แล้วสอง ถ้าเขามาถือศีลอดเนี่ยการถือศีลอดของเขาไม่ซอถามว่าทำไมไม่ซอเพราะคนกาเฟรเนี่ยมาถือศีลอดเนี่ยไม่ซอ ก็คือจะต้องเป็นมุสลิมก่อน ถึง ยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าก่อน ไม่มีภาคีต่ออัลลอฮ์การถือศีลอดของเขาถึงอะไรครับจะเป็นที่ตอบรับฉะนั้น บริบทหรือว่าในรูปแบบแรกเนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าไม่ละหมาดเลยนะตั้งแต่บรรลุศาสนาภาวะอันนี้เนี่ยเขาก็บาปไปแล้วเป็นกาเฟรเมื่อกาเฟรแล้วเขามาถือศีลอดอันนี้ก็ไม่เป็นที่ตอบรับสำหรับเขา แต่ถ้าหากว่าคนที่อยู่ในสภาพอย่างที่บอกเนี่ย เดือนอื่นไม่ได้ละหมาด นะพอเรารอมฎอนมาละหมาดถือศีลอดอันนี้เนี่ย ก็แสดงว่ามีการละหมาดบ้าง ก็ยังไม่กล้านะยังไม่กล้าที่จะฟันธงว่าเอ้ยนี่เป็นกาเฟรเพราะว่ายังมีการละหมาด แต่ก็ถือว่าอันตรายอย่างมากเสี่ยงอย่างมากทำไมอ่ะ11 เดือนไม่ได้ละหมาดเลย ละหมาดแค่รอมฎอนนะ29 30 29 วัน 30 วันนี้ นะครับหรือว่าศีลอดศีลอดอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นวาญิบแต่รอมฎอนวาญิบแล้ว เอาแค่นี้โดยเฉพาะเรื่องการละหมาดเพราะถือศีลอดเนี่ยมันรอมฎอนอยู่แล้วใช่ปะอันนี้มันแต่ว่าเดือนอื่นเอาละมันเป็นซุนนะห์เป็นอะไรก็ว่าไปลดหลั่นไปแต่เรื่องการละหมาดเนี่ยมันจะรอมฎอนไม่รอมฎอนก็ต้องละหมาด ดังนั้นอันนี้ถ้าใคร ละหมาดแล้วก็ถือศีลอดเฉพาะแค่รอมฎอนอันนี้ก็ถือว่าอันตรายอย่างมาก นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงก็อันนี้มอบหมายกับอัลลอฮฺตะอาลาว่าเขาจะเป็นยังไงสภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไงว่าถึงขั้นกาเฟรหรือไม่ถึงขั้นแต่มองแล้วภายนอกเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ถึงเพราะว่าเขามีการละหมาดแต่ว่านักวิชาการบอกว่าถือว่าอยู่ในขั้นอันตรายอย่างมากเลยนะครับ
ครับคำถามต่อมาครับอาจารย์ สำหรับคนคนหนึ่งที่ ช่วงชีวิตผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วไม่เคยถือศีลอดในเดือนเราะมฎอนเลย
ครับ
หลังจากบรรลุนิติภาวะนะครับบรรลุศาสนภาวะ ถึงช่วงหนึ่งของชีวิตช่วงกลางแล้วกัน รู้สึกกับเนื้อกับตัวว่าตัวเองเนี่ยต้อง ถือศีลอดได้แล้วนะ ชีวิตผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้ว เราะมฎอนที่เขาเคยขาดมาเนี่ยอาจารย์สำหรับเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้มันไหม ถ้าเขาเริ่มแล้วกลางชีวิตเนี่ยเริ่มจะถือศีลอดแล้วนะครับอาจารย์
สมมุตินะยกให้เห็นภาพสมมุติว่าเขาบรรลุศาสนภาวะตอน15พอตอน30ปีเนี่ยเขาก็ แล้วเขาไม่ได้ถือศีลอดเลยนะแล้วตอน30นี่เขาก็จะมาเริ่มถือก็คือ15ปี คือทิ้งไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยเนื่องจากอะไรครับไม่มีอุโดไม่มีอุปสรรคอะไรไม่ได้ป่วยไม่ได้เดินทางไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
อุลามะบอกว่าอิบาดะห์ที่มันมีกำหนดเวลาแล้วเขาทิ้งอ่ะ อันนี้เขาบอกว่า กอฎอแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์อัลลอฮ์ไม่รับ อิบาดะห์ที่มันมีเวลากำหนดแล้วเขาทิ้งอ่ะนะ เขาจะมาใช้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องกอฎอแล้วทำไมอ่ะเพราะไม่มีประโยชน์อัลลอฮ์ไม่รับแล้ว ละหมาดถ้าสมมุติว่าละหมาดเวลาเนี่ยซุฮรี แล้วตั้งใจทิ้งโดยไม่มีสาเหตุเลยเนี่ยไม่ละหมาดเขาบอกไม่ต้องมากอฎอ ถือศีลอดเดือนรอมฎอนผ่านมาเมื่อกี้ว่าประมาณ15ปี
ครับ
15ปี29วัน30วันเขาบอกไม่ต้องกอฎอทิ้งโดยไม่มีอุโดเลยนะไม่ถือศีลอดอ่ะรู้ว่าเป็นวาญิบแต่ว่าไม่ยอมถือเลยเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องกอฎอแล้ว ทำไงอ่ะอันนี้ต้องเตาบะห์กับเนื้อกับตัวอย่างเดียวเลยเพราะกอฎอไปแล้วเนี่ยอันนี้กลุ่มหนึ่งจากนักวิชาการบอกว่ากอฎอไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่รับใช้ไปแล้วก็อัลลอฮ์ไม่รับเพราะอะไรครับอย่างที่บอกไปอิบาดะห์ที่มันมีเวลาจำกัดแล้วเขาทิ้งไปปล่อยไปโดยไม่มีอุโดไม่มีอุปสรรคไม่มีสาเหตุอะไรเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องกอฎอเพราะกอฎอไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ
แล้วก็ทำไงครับ
เอาไม่ต้องกอฎอต้องเตาบะห์
ก็ปล่อย ต่อว่า
กับเนื้อกับตัวทิ้งละหมาดเนี่ยนะก็ต้องเตาบะห์อย่างเดียวว่าจะไม่ทิ้งอีกแล้ว ทิ้งศีลอดไปนี่นะก็ต้อง อะไรครับเตาบะห์กับเนื้อกับตัวว่าจะไม่ทิ้งอีกแล้วต้องเตาบะห์กับเนื้อกับตัวอย่างเดียวเลยนะครับ
มีแบบ ถือศีลอดนะฟิลไหมแล้วมันจะมาช่วย เขาเรียกว่าอะไรมาเสริมที่ขาดไปอย่างนี้มีมันเหมือนกับการละหมาดที่ขาดไปการละหมาดว่าการละหมาดนะฟิลจะมาช่วยทดแทน อะไรประมาณนี้
คืออันนัฟสิ่งที่เป็นสุนัตสิ่งที่มาเสริมมานะอันนั้นคือแน่นอนละหมาดฟัรดูของคุณเนี่ยก็ต้องมีอยู่
ครับ
แต่ว่าที่มาเสริมคืออะไร เสื้อผ้าแล้วว่าคำว่านัฟนี่ที่ว่าในหะดีษนบีว่ามันจะมาช่วยซ่อมมาช่วยเติม ต้องเข้าใจก่อนว่าละหมาดของเราเนี่ยครบจริงแต่คะแนนของเราเนี่ยเราก็รู้ว่าไม่ครบเราประมาณได้สมมติละหมาดซูรี10คะแนนเนี่ยเราละหมาดไปเมื่อกี้อาจจะได้7ได้8ทำไมอ่ะจิตใจของเราอาจจะไม่ได้อยู่การละหมาด 100% ความคูชั่วความนอบน้อมบางทีใจนึกถึงนู่นถึงนี่อันนี้ก็คะแนนถ้าตีเป็นคะแนนนะผลบุญเนี่ยก็ลดไปแต่ตรงเนี้ยเมื่อมันไม่ครบเนี่ยตรงนี้จะมาช่วยซ่อมแซม นะครับส่วนถามว่าถ้าไม่ได้ทำเลยจะมาช่วยวัลลอฮุอาลัมว่าถ้าไม่ได้ทำนะจะมาแทนตรงนั้นแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยคือ อันนัฟหรือว่าซุนนะห์เนี่ยจะมาซ่อมแซมไอ้ที่มันบกพร่องไปอาจจะความคุชัวอาจจะเช่นอาจจะเวลาตอนนี้มีแต่ว่ารอไปเป็นชั่วโมงแต่ยังไม่หมดเวลานะบกพร่องอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีความบกพร่องเรื่องการละหมาดเรื่องของเวลาการละหมาดอะไรต่างๆก็มาช่วยตรงนั้นได้ นั้นเมื่อเป็นฟัรดูตรงนี้เนี่ยก็ต้องเตาบะห์กับเนื้อกับตัวแล้วก็พยายามทำสุนัตมากๆเพื่ออะไรครับเพื่อเติมความดีที่เราอาจจะพลาดไปในเรื่องการถือศีลอดเรื่องการละหมาดก็จะได้มาเติมในเรื่องของความดี
จะมาสมทบเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็จะได้มันคือเราถือว่าเราบกพร่องแล้วเรามีบาป นะแต่ถ้าเตาบะห์ไปแล้วเนี่ยเราก็อะไรครับ ลบ ต้องเตาบะห์อย่างจริงจังนะเราก็เริ่มใหม่เหมือนเริ่มใหม่
ครับ
เหมือนว่าเราก็คือความผิดที่ผ่านมาก็ตรงนั้นแหละก็เราก็เริ่มในเรื่องความดีใหม่
ครับ
ครับ
ต่อมาครับอาจารย์ <coughs> คำถามต่อมาคือ อะไรคือฮุกกลมของคนที่ ถือศีลอดในวันที่ คลุมเครือ เขาไม่มั่นใจว่าวันนี้จะเป็นวันเริ่มเดือนรอมฎอนแล้วหรือยัง เขาถือไปอาจารย์เพื่อกลัวว่าสมมติถ้ามันเป็นเดือนรอมฎอนจริงเขาจะได้ไม่พลาด เนี่ย วันเนี่ยเขาเรียกว่ายอมุชักเนี่ยอาจารย์ฮุกกลมว่าไงครับ
คือการถือศีลอดในยามุชักวันที่มีความสงสัยก็คือ วันที่สงสัยว่าวันนี้มันคือวันที่30เดือนชะบานหรือวันที่1เดือนรอมฎอน ภาษาอาหรับเรียกว่ายามุชักวันที่มีความสงสัย ก็คือว่าดูเดือนคืนนี้สมมติว่าดูเดือนคืนนี้ ก็ไม่มีการเห็นพอแล้วเช้ามาเนี่ยเขาก็ถือศีลอดเลย อ้าวทำไมถือศีลอดอ๋อเผื่อว่าเป็น1รอมฎอนเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ วันยามุชักวันนี้คือวันที่เริ่มถือศีลอดนี่คือวันที่สงสัยเพราะมันอาจจะเป็นวันที่30เดือนชะบานก็ได้เพราะว่าไม่มีการเห็นอาจจะเป็นวันที่30เพราะไม่มีการเห็น
ไม่มีการประกาศ
บางทีเขาก็อาจจะอะไรอาจจะนอนหลับไปสมมุตินะแล้วก็เนียนเลยเดี๋ยวเช้ามาก็ถือศีลอดเลยเดือนรอมฎอนก็เอาไม่ได้ฟังเลย ว่ามันอาจจะเป็นวันที่30ก็ได้นะ อ้าวหรือมันอาจจะเป็นวันที่1วันเนี้ยว่าอาจจะเป็นวันที่1ก็เลยเป็นว่าวันแห่งการสงสัยหรือยามุชักถ้าเป็นวันอย่างเงี้ยศาสนาจึงไม่อนุญาตนะครับใครที่ถือศีลอดในวันที่มีความสงสัยเนี่ย ฟะกอดอัศอบัลกอซิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าได้ฝ่าฝืนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเราจะเข้าเดือนออกเดือนนี่ก็ต้องมีความชัดเจนจะถือศีลอดนี่เป็นอิบาดะห์ที่มีความสำคัญก็ต้องชัดเจนจะละหมาดเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเข้าเวลาแล้วไม่ใช่เข้าไม่เข้าเอาละ
อืม
ไม่ใช่ก็ต้องมีความชัดเจนจะทำอิบาดะห์นะครับ
ครับ ครับก็สำหรับรายการถามตอบรอมฎอนวันนี้นะครับ ก็ขอจากลาท่านพี่น้องไปก่อนนะเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์